สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพ้อกับสองน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่ริมทางด้วยค่ะเนี่ยตั้งอยู่ริมทางเนาะค่ะเนาะเฮาสิมาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ มาค่ะตามมาเลยค่ะ หยุดกล้องไว้ก็ได้พอแม่หาลูกเห็นกันเลย หยุดกล้องไว้ก็ได้ นี่ค่ะ ค่ะ ลูกบ่ค่อยหลายพี่น้องจ้ามันบ่ทันมันบ่ทันได้สุกบ่หรือจังไดเนาะไปค่ะไปเรื่อยๆจ้า หยุดหยุดไป จ้า สตรอเบอรี่ได้สามลูกแล้วค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกค่ะพี่น้องจ้า
นี่ไง
อืม เอาก็สิเอา ได้ประมาณนี้แล้วค่ะไปจ้าไปต้น
เออไป
ลูกไม่สวยแล้วก็ไม่ถูก
นั่นดิข้างหลังอ่ะ
ก็ได้เก็บนะคะพี่น้องจ้า ไม่เอา ไปค่ะ นี่ค่ะลูกใหญ่จ้ะตรงนี้ ตรงนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ไปค่ะ ทางนั้นลูกใหญ่แต่ว่ามันยังไม่สุก เนี่ยเก็บมากเลยเหรอเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ลูกนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ เอาลูกนี้ไม่สุก เก็บไว้ก่อน โอ้ลูกนี้สวยมากเลยพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ จ้าไปต่อค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ นี่เลยจ้า สวยมากเลยค่ะลูกนี้ พี่น้องงามงาม นี่เห็นไหม ไหน อันนี้ไม่สวยไปจ้าวัดด้วยน้ำเนี่ย
หนึ่งสอง
นี่จ้ะ สวยมากนะคะแต่ได้หลายแน่เลยพี่น้องจ้า ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันไปนี่ค่ะ ไปจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้าสองลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย สวยมากเลยค่ะไปจ้าข้างนั้นตอนเลย เป็นน้ำเนาะ ไหนอู้ ลูกนี้สวยมากเลยค่ะ ได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง แม่น้องวุ้นก็จะเอาไม่เยอะหรอกนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆชมวิวด้วยนะคะกสิเอาประมาณนี้ค่ะเอาอีกนิดนึงกสิพ่อเนาะค่ะเนาะเราเข้ากสิไปเบิ่งวิวรอบๆค่ะสำหรับเก็บสตรอเบอรี่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะไปจ้า เอ๊ไหน สวย นี่ค่ะลูกนี้ใหญ่แล้วก็สวยมาก สดมากค่ะ ไปจ้ะ นะคะ เอาลูกนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อู้ มาสุกหลายแต่เอาขึ้นเตาพี่น้องเพราะว่ามันลูกไง เดี๋ยวมันก็สุกค่ะไปจ้า นี่ค่ะ ใหญ่ๆเลย นี่ค่ะกสิได้ประมาณนี้พี่น้องจ้าไม่ต้องกสิเอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะสำหรับสตรอเบอรี่บัดนี้กสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวทิวทัศน์รอบๆเลยเนาะค่ะเนาะไปจ้า ไปค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้พาไปเบิ่งวิวรอบๆเนาะ พอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วจ้า ก็สิไปเบิ่งวิวเลยค่ะ ได้หลายเติบค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะบัดนี้แม่หนูสิพาเบิ่ง เป็นมันไม่ได้มีเฉพาะสตรอเบอรี่นะคะ มันก็จะมีวิว ทิวทัศน์ดอกมงดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะนี่จ้ะ โซนดอกไม้จ้ะ นี่ ฝั่งทางนี้นะคะ ฮ้อนร้ายพี่น้องจ้า ทำไมถึงได้มาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่นะคะคือ มันเป็นทางผ่านค่ะทางผ่านกลับบ้านของแม่นวุ้นวันนี้แม่นวุ้นเดินทางกลับบ้านนี่ค่ะดอกหอนไก่พี่น้องจ้า งามงาม ตรงไหน สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ไปค่ะไปฟังทางนี้กันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะหลงรักไร่ริมทางนะคะเนาะสำหรับไอ้ซื้อไรมันเนาะค่ะนี่ ไปค่ะแม่นุ่นก็สิไปซ่าๆค่ะพาพี่น้องชมวิวเนาะ นี่ ไปค่ะไปนี่ไปโง่ไปทางนี้พี่น้องไปค่ะ ติดกับภูเขาเลยนะคะนี่ เป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้สวยหลายพี่น้องจ้างามหลาย นี่ค่ะ สวยมากมาดูดอกอันนี้กันค่ะนี่จ้ะจักซื้อว่าดอกอีหยังดอกแม่นูนกับว่ารู้เนาะ นี่ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นนี่ค่ะ ทางนี้นะคะเนาะติดกับเขาเลยค่ะ ทางนี้ก็เป็นสิเป็นสวนสตรอเบอรี่ถ้าอันนั้นน้องปอค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะก็สิประมาณนี้ค่ะ เพราะน้องวุ้นอยู่ทั้งรถบะลงค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ สิลากันเลยค่ะบัดนี้ไปค่ะกสิลาเลยเด้อจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้พามาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ริมทางเนาะค่ะเนาะก็เก็บสตรอเบอรี่ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้ากสิลาพี่น้องกันเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับผ่านไปผ่านมาทางสระบุรีเส้นถนนมิตรภาพก็แวะเที่ยวได้เด้อค่ะเด้อสำหรับไร่สตรอเบอรี่ริมทางเนาะค่ะเนาะมาเก็บสตรอเบอรี่มาถ่ายรูปสวยๆกับทุ่งดอกไม้มีดอกไม้หลายอย่างเด้อค่ะเด้อแล้วก็วิวทิวทัศน์ติดภูเขาสวยงามมากเลยนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็ว่ามีอย่างไรค่ะพี่น้องจ้าพาพี่น้องมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่มาเก็บสตรอเบอรี่นำกันเนาะค่ะเนาะกสิลาไปเลยเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้ากด subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย